ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็เป็นวันพระ มื้อวันพระนะครับ ก็ได้มาทำบุญนะครับ อยู่วัดป่า นำหลวงตานะครับ มาสาธุบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้อยู่ทางไกลผู้อยู่ทางใกล้นะครับ ผู้ที่เพิ่นติดภารกิจ การงานนะครับ ก็วันนี้ก็มาทำบุญฝากพี่ฝากน้องนะครับ นี่ก็บรรยากาศรอบๆวัดป่านะครับ ก็ขาดแคลนอีกหลายอย่างนะครับสิได้สร้างอีกหลายอย่างอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ก็สาธุบุญนำกันเด้อครับเด้อ นี่ครับบรรยากาศรอบๆบรรยากาศรอบๆก็ถนนก็เป็นแบบนี้แหละครับพี่น้อง ก็ยังเป็น เป็นถนน ยังจะได้มีคอนกรีตนะครับ จะได้มีคอนกรีตกับฝนตก กับฝนตกกับมายากลำบากนะครับ ก็ยังขาดวัตถุปัจจัยนะครับ เกิดหลายอย่างอยู่ครับ ทั่วทิศนั่นนะครับนี่ก็อันนี้ก็เป็นสร้างศาลานะครับ นี่ก็สร้างศาลาพี่น้องนี่ครับเกิดต้นไม้ก็สร้างไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับก็เบิ่งเสาแต่ละต้นนะครับ โอ้ยเพิ่นทานมานะครับเพิ่นเฮ็ดนะครับเพิ่นสิสร้างเป็นนะครับเสาแต่ละต้นนะครับก็ผู้เพิ่นมีจิตศรัทธานะครับเพิ่นมาบริจาคร่วมสร้างนะครับ อันนี้ก็สิเป็นฐานผานอนครับ นี่ครับเฮ็ดผานอนผานอนขนาดใหญ่เลยนะครับนี่เพิ่นกำลังสร้างฐานนี่นะครับนี่ครับก็ยังขาดอีกหลายอย่างนะครับเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับหลวงตาเพิ่นก็สร้างก็นั่นเพิ่นก็บริจาคเสาก็มีแต่ต้นใหญ่ๆนะครับ เสาตัวนั้นก็ถ้าได้มุงท่านเอียมนะครับก็บ่ได้มีจิตใจศรัทธานะครับก็เรียนเชิญนะครับทำบุญนำกันได้นะครับ ก็อยู่ใน สมชื่อวัดป่านะครับก็บรรยากาศล้อมรอบก็ เงียบสงบนะครับ ก็เทิงถนนทางเข้านะครับก็เป็น คือจั่งเห็นนะครับพี่น้อง ก็เป็น ดินเป็นไอ้นี่ครับฝนตกมาก็ ลำบากนะครับ นี่ครับบรรยากาศ เงียบสงบครับ ครับ นี่พี่น้อง เสาแต่ละต้นนะครับ ต้นใหญ่เพิ่นก็ บริจาคมานะครับ ครับเสาแต่ละต้นครับ ต้นใหญ่ดีครับพี่น้อง หม้องนี้สิเฮ็ดเป็น พระนอนครับ พระนอนครับเสาก็สิมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด นะครับ เสา ขนาดใหญ่มียี่สิบเจ็ดต้นนะครับ ครับพี่น้องเสาขนาดใหญ่มียี่สิบเจ็ดต้นนะครับ พี่น้อง นะครับมีตัวเลขนำครับพี่น้องเสาต้นนี้นะครับ มีตัวเลขนำนะครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขนะครับ ตัวเลขนะครับสาธุบุญนำกันเด้อหามีบุญมีโชคมีลาภนะครับ นี่ครับ เบิ่งเอาพี่น้องผมบ่ได้กลับกล้องให้ นะครับ นะครับครับ เอาบุญเอาทานนำกันเด้อพี่น้องเด้อครับ สาธุสาธุนำกันเด้อครับเด้อ ครับ หลวงตาเพิ่นก็ สร้างไปเรื่อยๆนะครับ โดนเที่ยก็บ่ผ้าป่าก็ ก็บ่ค่อยมีก็มีแต่ผ้าป่าชาวบ้านนะครับเฮ็ดมานะครับ บรรยากาศอากาศดีนะครับก็สาธุบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อครับเด้อ มีจิตใจศรัทธาก็ มาครับมาชมมาอันวัดได้นะครับ ถ้าอยากรู้อยากหยังก็ทักเข้ามานะครับ ทักเข้ามาหาผมเลยนะครับเด้ออยากรู้ อยากมาอยากหยัง ก็ทักมานะครับ นี่ครับ ก็ตัวเลขก็เดี๋ยวผมสิลงให้เบิ่งนะครับ ก็สาธุสาธุนำกันเด้อพี่น้องเด้อครับเด้อ